สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็เตรียมปลาหมึกไปขายกันที่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์กันนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ตอนเช้าๆอยู่ที่บ้านนะคะ เวลา 6 โมงนี่ฝนตกนะคะ แต่เราไปตลาดนี่ฝนไม่ตกแล้วนะคะ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ค่ะ เราก็เตรียมปลาหมึกมาเยอะเหมือนกันนะคะ ไม้ละ 5 บาทนี้เราเตรียมมาอยู่ที่ 1,000 ไม้นะคะ วันนี้เราก็ลงสองร้านเหมือนเคยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ไม้ปลาหมึกดำของเรานี้ไม้ละ 5 บาทนี้เนื้อหนาเลยนะคะ ส่วนปลาย่างนะคะ วันนี้ก็ทำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ส่วนปลาหมึกดำของเราตัวนี้นะคะ เราทำอยู่ที่ 10 โลนะคะ อันนี้เป็นตัวละ 10 บาทนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราได้ตัวละ 10 บาทถึง 35 นะคะ มีตัวละ 5 บาทอยู่ที่ 4 ตัวเองนะคะ ไม่เหมือนนัดที่แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเราได้เกือบจะเป็นร้อยเลยนะคะ สำหรับตัวปลาหมึกไม้ละ 5 บาทนะคะ วันนี้ก็ถือว่าขายดีนะคะ เพื่อนๆ ขายดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ปลาย่างกบย่างวันนี้ก็ทำไม่เยอะนะคะ บรรยากาศไม่ให้นะคะ เหมือนฝนจะตกอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนของเราก็ได้ขาย ถือว่าขายดีนะคะ แต่ไฟนี่ร้อนแรงมากเลยนะคะ แต่ช่วงใกล้ๆจะเลิกนะคะ ใกล้ๆจะ 5 โมงนี้นะคะ แดดร้อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตากแดดเหมือนเคยเลยนะคะ สองร้านของเรานะคะ ปลาย่างกับปลาหมึกเนี่ย ต้องทนแดดมากๆเลยนะคะ
ฮะ อ๋อ มื้อนี้บ่มาบ่หลายบ่มื้อนี้ หาคือเบิดแตะก่อนหมู่เด้วะ
แต่ว่ามันขายบ่ดีเลย
บ่
แม่ ไปก็ให้ไปกับไปขายพ่อแม่มา ส่วนไปก็แม่ไป พ่อแม่ก็ไปมากับเราจะมา
ได้เลยเหรอ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคออย่างเดียวนะคะ เป็นคอหั่นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะมีกระดูกติดอยู่ทุกชิ้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเนื้อหุ้มกระดูกนะคะ ค่ะ บรรยากาศก็ร้อนๆอย่างนี้เลยนะคะ ทีแรกคิดว่าฝนจะตกนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ เนี่ย กบย่างปลาย่างหมดแล้วนะคะ ของเราก็ได้ขายไปเรื่อยๆนะคะ ขายไปจนตลาดเลิกเลยนะคะ คนเดินก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ วันนี้เดินหนาตามากเลยนะคะ
ขายดีวะ มาถ่ายเก็บหันนี่ซื่อเจ้านี่
เหลือแต่ขาดเมื่อบ้าน
ไก่สิเบิดแล้ว นี่
บ่ปานใดจ้า
บ่ เบิดไข่จักแผง
โอ้ยเบิดมันเบิดสามถาด โอ้ยปกตินี่ก็หาวนะ
ปกติจะขาดนอน มาหากะสิมาเลือกได้จ้า มีทางมีทางมีเลือกได้เลือกได้ เลือกได้ไหมละ 5 บาท เลือกได้เลือกได้ ทำไมชอบเรียกตอนขนของขึ้นรถแล้วเวิร์ดนี่นอนอ นอ นอ เมียนั่นย่างไปโดนๆเด้อ อย่ามาไวเด้อ ให้กายปลาหมึกสุกซะก่อน อัน 20 พิเศษพิเศษ ก็ได้หลายอยู่ จ้าจ้า มันชุบ น่าเห็นบ่คนหุ่มล่ะ ปลาตะ ที่เมื่อ ที่เมื่อ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ตลาดก็ใกล้จะเลิกแล้วนะคะ เราก็เก็บตกกันเหมือนเคยนะคะ เราก็รอลูกค้าที่หาเลือกเสื้อผ้าหรืออะไรข้างในนะคะ ออกมาข้างนอกก็แวะซื้อนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็เริ่มทยอยเก็บกันหมดแล้วนะคะ เราก็ได้ขายไปเรื่อยๆนะคะ ถึงเพื่อนจะเก็บของไปแล้ว แต่เราก็ยังได้ขายอยู่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ร้านของเรานะคะ ก็ขายอยู่ที่ 2,700 นะคะ เกือบๆจะ 20 โลนะคะ ส่วนตัวปลาหมึกดำก็เหลือแค่นี้นะคะ ส่วนไม้ละ 5 บาทเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ร้านของเราเอามาอยู่ที่ 650 ไม้นะคะ ส่วนฝ่ายชายนี้อยู่ที่ 350 ไม้นะคะ สำหรับไม้ละ 5 บาทนะคะ เนี่ยเพื่อนๆก็เริ่มเก็บกันจะหมดแล้วนะคะ เราก็แค่รอรถพ่อค้าของเรานะคะ มารับนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงจุดไกลๆนู่นนะคะ สถานที่บริเวณตรงนี้นะคะ กว้างมากทีเดียวนะคะ ประมาณ 7 ไร่นะคะ เนื้อที่ตรงตลาดตรงนี้นะคะ สรุปวันนี้นะคะ ฝ่ายชายของเราก็ได้อยู่ที่ 1,000 กว่าบาทนะคะ รวมๆแล้วก็เกือบจะ 30 โลนะคะ ค่ะ พอนั่งรอนานแล้วนะคะ ปกติน่าจะมาแล้วนะคะพ่อค้า วันนี้สงสัยรถเข้าไม่ได้นะคะ ก็อยู่แถวข้างในเหมือนกันนะคะ เหลือแต่ไก่นะคะที่หาเศษอาหารนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ตลาดตรงนี้เราก็ย้ายมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ก่อนนี้เราอยู่ที่ว่าการอำเภอนะคะ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้หลายปีแล้วนะคะ ก็เริ่มจะชินแล้วนะคะ แต่ก่อนนี้ขายดีมากเลยนะคะ ที่อยู่ตรงที่ว่าการอำเภอนะคะ ย้ายมาตรงนี้ก็ต้องทำใจนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เลิกตลาดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เก็บกันหมดแล้วนะคะ ส่วนของเราก็เก็บรอพ่อค้าอยู่นะคะ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะคะ ดูแล้วเก็บยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ที่เราไม่เจอฝนนะคะเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่นัดหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ